วันก่อนเข้าครัวรู้สึกว่าดีไซน์มันเดิมๆอะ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 
ตัวนี้เลยครับราวแขวนดีไซน์ใหม่ของ Hafele ครับ
เฉียบ คุณพีทครับ
ครับผม
ครั้งนี้ผมมาพร้อมกับปัญหาอีกแล้ว
อะไรครับ
ครั้งนี้เราเราเปลี่ยนอะไรก่อนไปครับ
บานพับกับมือจับ
ใช่เปลี่ยนมาพับกับมือจับไปละตู้เฟอร์นิเจอร์ใช่ป่ะ
ครับ ครับ
ทีนี้วันนั้นวันก่อนเข้าครัว
ครับ
รู้สึกว่าดีไซน์มันเดิมๆอ่ะมันมีพวกตะแกรง
อ๋อครับ
แบบ plain ๆอ่ะ
ครับ
ทีนี้มีอะไรแนะนำไหมครับ
ตัวนี้เลยครับ ผมกำลัง
คืออะไรครับ
มันเป็นราวแขวนดีไซน์ใหม่ของ Hafele ครับ
อ๋อ
ลักษณะมันจะบางๆแบบนี้เลยครับคุณกุ๊ก
ครับ
จะไม่เหมือนราวแขวนแบบเดิมที่เป็นกลมๆธรรมดาทั่วไปนะครับ
อ่าใช่ยังไงครับ
อันนี้จะใช้กับพวกอุปกรณ์แขวน ซึ่งวิธีแขวนมันจะพิเศษกว่าธรรมดา
โอ้
คือเป็นอย่างนี้ แล้วก็สามารถวางพวก แท็บเล็ตหรือว่ามือถือเอาไว้ดูเมนูอาหารเวลาทำอาหารได้
โอ้น่าสนใจยังไงครับ
นะครับประมาณนี้ แล้วก็อันนี้สามารถ คล้องด้านล่างได้เหมือนกันครับ
อันนี้อันนี้คืออะไรครับอ๋อใส่ของ
อันนี้เอาไว้พวกใส่ของ
โอเคแล้วอันนี้ก็
เอาไว้แขวนผ้า
อ๋อ
ผ้าเช็ดโต๊ะอะไรพวกนี้ได้
ก็คือมันมีหลากหลายดีไซน์เลยถูกไหมอืมครับ
ใช่ครับ ส่วนวิธีติดตั้งก็ไม่ยากเลยครับ แต่ว่าคุณกุ๊กต้องรู้ก่อนว่าผนังที่บ้านของคุณกุ๊กเป็นผนังแบบไหน
อ่า
จะมีพุกอยู่สองแบบ
ครับมีแบบไหนบ้าง
อย่างที่เห็นอันนี้ อันนี้เรียกว่าพุกพลาสติก จะใช้สำหรับพวกผนังอิฐมอญอิฐแดงหรือว่า precast
อ๋อโอเค
อะไรพวกนี้
โอเคบ้านทั่วๆไปก็ที่เห็นก็เป็นแบบนี้
ส่วน ก็เป็นแบบอย่างนี้ใช่ อันนี้เป็นพุกสำหรับอิฐมวลเบา
ครับ
อ่าฮะ ก็ต้องเลือกดูก่อนว่า ผนังที่บ้านคุณกุ๊กเป็นผนังแบบไหน
เป็นแบบไหน
วิธีติดตั้งก็คือเจาะรู เข้าไปที่ผนังบ้านก่อน เสร็จแล้วก็เลือกพุกแล้วก็ฝังพุกเข้าไป
ครับ
นะครับ แล้วก็เวลาติดตั้งก็
โอเค
หาคนช่วยเหมือนเดิมครับ
ครับ
สมมุตินี่เป็นผนังบ้านคุณกุ๊กนะครับ ผมขออนุญาตจับตั้งขึ้นมา
ครับ
แล้วก็หา อันนี้เรียกว่าระดับน้ำนะครับ เอามาวางเพื่อจับระดับให้
ให้มันตรง
ราวแขวนมันตรง
อ่า
อ่า เสร็จแล้วก็ฝังยึดพุกเข้าไปเลย แล้วก็ขันน็อตเข้ากับผนังบ้านได้เลยครับ
โอ้จริงๆมันง่ายมากเลยเพราะว่าเหมือนมันมีแค่สองจุดเอง
ใช่ครับ มีแค่สองรูครับ ก็
อ๋อ
แล้วก็สกรูที่ให้มาจะเป็นสกรูที่ เป็นสีดำอยู่แล้วเพื่อเวลา
ครับ
ขันเข้าไปมันจะได้ดู เรียบดีไซน์สวยเสมอกัน
โอ้ดู modern ขึ้นมาทันทีเลยเปลี่ยนเปลี่ยน
แบบนี้ ใช่ครับ
feeling ได้เลยนะ
ใช่ครับ อ่ะทีนี้เรามาติดตั้งกันคุณกุ๊กเป็นลูกมือช่วยผมหน่อย
โอ้ง่ายมาก ครับ โอเคได้เลยครับเหมือนเดิมเลย
ก็ ผนัง
ก็มาเจาะเจาะก่อน
ครับ จับวางอันนี้ให้ได้ระดับก่อนนะครับ
อ๋อโอเควัดระดับก่อน
ผมจะขออนุญาตใช้สกรูทั่วไปธรรมดานะครับ เพราะว่าสกรูอันนี้มันจะยาวเกินไปกับผนัง mock-up ตัวนี้
โอเคครับ ครับ
นะครับ ก็ยึดเข้าไปเลยครับ
โอ้
แบบนี้
ไม่น่าเชื่อว่ามันง่ายขนาดนี้เลยเนาะ
อ่า นะครับ แล้วก็จับอันนี้ให้ได้ระดับ
ให้ตรงกลางอ่าครับ
แล้วก็ยึดเข้าไปเลย
สองนาทีเสร็จ
นี่ ใช่ครับแค่นี้เอง
อ๋อ
อ่ะพอยึดเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับคุณกุ๊กมันจะดูเรียบ ขึ้นกว่าเดิม
เปลี่ยน feel เลย
ใช่ครับ
ห้านาที
ใช่ครับ
ครับแล้วยังไงต่อ
ลองแขวนตัวนั้นดูครับ
เราก็มีอุปกรณ์มาให้ใช่ไหมครับก็อันนี้จะเป็นที่แขวนพวกมือถือใช่ไหมครับก็สามารถแขวนมือถือได้แบบสบายมากทำกับข้าว
ใช่ครับ ใช่ครับ เอาไว้ดูใช่เวลาเวลาทำอาหารแล้วก็ดู YouTube ไปด้วยได้
สบายเลย
ง่าย
โอ้เฉียบอ่ะครับมีอะไรอีก
หรือไม่ก็มีตัวนี้นะครับ
ผมเอาออกก่อน
วิธีแขวนก็ง่ายมากเลยครับแค่เกี่ยว
ครับ
ด้านนี้เข้าไปแล้วก็พลิกกลับมา
อันนี้เกี่ยวด้านล่าง ก็สามารถวางของได้
ใช่ครับก็วางของพวกเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้ได้
อุปกรณ์ โอเค
นะครับ
อ่ะ
หรือไม่ก็มีอีกตัวหนึ่งที่ผมนำเสนอก็คือตัวนี้
ก็คือตัวนี้อ่ะ
ก็แขวนเหมือนเดิม
วิธีการใส่ก็เหมือนกันถือว่าง่ายมาก
ใช่ครับอันนี้จะใส่พวกมีด
พกมีด
แล้วก็ข้างล่างก็ห้อยพวก ผ้าหรือถุงมือกันร้อนอะไรพวกนี้ได้
โอเค
ประมาณนี้จริงๆเรามีดีไซน์อื่นอีกหลายแบบเลยครับลองคุณกุ๊กลองมาเลือกได้ในเว็บไซต์
ง่ายมาก
Hafele Home ได้เลย
อ๋อนึกว่ามีแค่สามอัน
มีเยอะกว่านี้ครับหรือว่าจะเป็นตัว
ครับ
ฮุกตัวนี้ปกติฮุกจะเป็นตัว S ธรรมดาแล้วก็เกี่ยวในคอใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้เราสามารถสอดเข้ามาในโปรไฟล์ตัวนี้ได้เลย
ใช่ที่เห็น อ๋อโอเค
แล้วก็ปิดฝากลับไปเหมือนเดิม
ซึ่ง เรามีให้ชุดหนึ่งก็คือหลายอันเลย
หนึ่งชุดจะมีอยู่ห้าฮุก
ห้าฮุก
ห้าตัวห้าขอเกี่ยว
ครับก็ถ้าอยากเพิ่มก็ซื้อเพิ่มได้
นะฮะ ก็สามารถ เลื่อนได้แขวนได้ซื้อเพิ่มได้
โอ้ สวย
นะครับ
ถ้าเป็นธีมเดียวกันเป็นสีสีดำเหมือนกันใช่ไหมครับโอ้
ใช่ครับใช่ครับเวลาแขวนมันก็จะดูสวยงาม
โอ้ก็ถือว่าลูกเล่นเยอะ
แบบนี้
โอ
อันนี้ก็แขวนเพิ่มเติมได้
้ ครับ
ประมาณนี้
ทำให้ครัวดู modern เลย
โมเดิร์นขึ้นสวยขึ้น
อืมเฉียบครับคุณพีท
ครับ
ก็ต้องถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะครับที่เปลี่ยนจากครัวแบบบ้านๆพื้นๆเนี่ยกลายเป็นแบบครัวแบบ
ครับ
modern
ครับผม
จริงๆก็ต้องขอขอบคุณคุณพีทมากๆเลยนะครับ
ครับผมเพราะ Hafele I Can Do you ทำได้
ยูทำได้ แค่ตัวเนี้ย
ใช่
แค่ไปประกอบ
กับก๊อกเดิมใช่ครับ
กับก๊อกเดิม ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ทำยังไงครับอยากรู้ละ